การจัดทำบัญชีราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง หรือพดส1และบัญชีราคาประเมินทุนทรัพย์ห้องชุดพดส2ในเรื่องของการเตรียมพร้อมจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2566 ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับก็คือให้ท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนำข้อมูล บัญชีราคาประเมินทุนทรัพย์ในรอบ บัญชีพ.ศ. 2566 ถึง 2569 และข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้จากการสำรวจเพิ่มเติมในปีพ.ศ. 2565 เนี่ยนำมาจัดทำเป็นประกาศบัญชีพดส1และพดส2ประจำปีพ.ศ. 2566 โดยให้ตรวจสอบและก็ปรับปรุงรายละเอียดดังนี้ วงเล็บ1อายุสิ่งปลูกสร้างเพื่อคำนวณค่าเสื่อมราคาเนี่ยให้นับอายุตามปีปฏิทินเริ่มตั้งแต่ปีที่ก่อสร้างแล้วเสร็จถึงปีที่จัดเก็บภาษีวงเล็บ2ราคาประเมินทุนทรัพย์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้ใช้บัญชีราคาประเมินทุนทรัพย์ ในรอบบัญชี 2566 ถึง 2569 ที่ได้รับแจ้งจากกรมธนารักษ์หรือว่าสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจะดาวน์โหลดข้อมูลดังกล่าวผ่านระบบเผยแพร่ข้อมูลราคาประเมินสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและ หน่วยงานภายนอก นะครับที่เว็บไซต์ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ตั้งแต่1ธันวาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับ3เนี่ยวงเล็บ3ปรับปรุงประเภทสิ่งปลูกสร้างตามแบบมาตรฐานที่กรมธนารักษ์กำหนดเพิ่มเติมจากเดิมเนี่ย36แบบเป็น69แบบ และกรณีมีสิ่งปลูกสร้างลักษณะพิเศษที่ไม่สามารถจะเทียบเคียงตามบัญชีกำหนดราคาประเมินทุนทรัพย์ซึ่งกรมธนารักษ์ได้จัดทำขึ้นให้พนักงานประเมินเนี่ยแจ้งให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีนำส่งเอกสารหรือหลักฐานที่แสดงมูลค่าสิ่งปลูกสร้างเพื่อประกอบการพิจารณากำหนดราคาของสิ่งปลูกสร้างต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นได้ และเมื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้พิจารณากำหนดราคาประเมินทุนทรัพย์ของสิ่งปลูกสร้างนั้นแล้วเนี่ยก็ให้ท้องถิ่นแจ้งไปยังกรมธนารักษ์เพื่อจัดทำเป็นบัญชีสิ่งปลูกสร้างที่มีลักษณะพิเศษต่อไป วงเล็บ3อัตราภาษีในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ วงเล็บ4ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ยังคงได้รับการยกเว้นหรือลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามมาตรา40 41 55 56 57และ96ทั้งนี้หากเจ้าของทรัพย์สิน นำทรัพย์สินไปให้เช่าเพื่ออยู่อาศัยจะไม่ได้รับการยกเว้นนะครับจะต้องเสียภาษีในอัตราอยู่อาศัย ต่อมาในข้อ 8.2 เนี่ยให้ปิดประกาศก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ณ สำนักงานที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานที่อื่นตามที่ผู้บริหารท้องถิ่นเห็นสมควร เพื่อให้เจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สามารถจะตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นจากราคาประเมินทุนทรัพย์คงเหลือด้วยตนเองว่าอยู่ในข่ายที่จะต้องชำระภาษีหรือไม่นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือ เรื่องของการจัดทำบัญชีราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับพรส1และบัญชีราคาประเมินทุนทรัพย์ห้องชุดพรส2นั่นเองนะครับ